สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงเสนอเมนูใหม่ ซึ่งไม่มีใครทำมาก่อนเลยนะคะ คือกระชายน้ำผึ้งมะนาว แต่ว่าเราทำสามารถเก็บไว้ได้ส่งไปที่ไกลๆนะคะ ญาติพี่น้องลูกหลานที่อยู่ไกล ก็ลองดูครูแดงนะคะ ว่าทำอย่างไร นี่ถ้าในถ้วยเนี่ย เหมือนน้ำชาที่เรากินตอนเช้าๆ มีมะนาว มีกระชาย แต่ว่าใช้ก้อนนี้นะคะเนี่ย เป็นก้อนๆเนี่ยพอใส่ปุ๊บใส่น้ำร้อนปุ๊บเขากลายเป็น ชากระชายนะคะ อร่อยด้วย เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกัน ก่อนอื่นรู้จักครูแดงก่อน เป็นครูวัยเกษียณนะคะ มีประสบการณ์เรื่องอาหารอยู่บ้าง มาแบ่งปันนะคะ การแบ่งปันของครูแดงก็จะมีสูตรให้ทางขวามือเห็นไหมคะ เป็นสามเหลี่ยม เนี่ยกดตรงนี้ค่ะ กดลงไปมีสูตรให้เลยนะคะ เรามาดูกัน ขั้นตอนแรกเนี่ยกระชายเราใช้ 350 กรัม น้ำตาลเนี่ย 300 กรัม แล้วก็ใช้น้ำผึ้งแท้นะคะ 50 กรัม แล้วใช้เกลือ 1 ช้อนชา น้ำ 400 ml นะคะ เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวไปดูกันใต้คลิปนะคะ น้ำ 400 ml เนี่ยครูแดงปั่นกระชายเพียงครั้งเดียวจะได้แบบนี้เลยนะคะ ใช้เครื่องธรรมดานี่แหละค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็บีบเขาหน่อย ใช้พายกด ถ้าจะให้จริงๆ ดีจริงๆต้องใช้มือ นี่นะคะ บีบแบบนี้ให้หมดเลย เดี๋ยวส่วนของกากกระชายจะไปใช้ทำอีกนะคะ ดูต่อไป ส่วนของน้ำกระชายเราจะเอาไปกวน โดยการใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง แล้วก็ใส่เกลือไปพร้อมกันเลยค่ะ แต่ไม่ใส่มะนาวนะคะ เพราะว่ามะนาวเนี่ยอยากให้ไป ทานสดๆ ใส่ในแก้วสดๆจะดีกว่า นี่ ใส่ไป เราก็ไม่ทราบนะคะว่ากระชายเนี่ย เพราะว่าครูแดงไม่ได้ไปนะดูถึง โครงสร้างของเขาเพียงแต่ว่า ทีแรกครูแดงก็จะทำชนิดที่เป็นเกล็ดเกล็ดเป็นเกล็ดน้ำตาลแบบนั้นนะคะ แต่ว่าทำแล้วไม่ได้ เขาไม่มีการ ตกทรายเลยนะคะ ไม่รู้ว่าในตัวเขามีสารอะไร คงเป็นเรื่องดีๆนะคะ เขาเหมือนกับพวกมะนาว พวกมะม่วง พวกของเปรี้ยว ที่เคี่ยวเท่าไหร่ก็ไม่ตกทราย เป็นแบบนั้นเลยนะคะ พอไม่ตกทรายเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ทำให้เขาเป็นก้อนได้ โดยที่เราต้องมีพิมพ์นะคะ ตอนนี้เปิดไฟอ่อน ค่อยๆเคี่ยวไปเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการทดสอบ ดูว่า เขา แข็งหรือยัง ไฟอ่อนๆเคี่ยวไม่ยั้งมือเลยนะคะ เนี่ยตอนนี้กลิ่นก็จะหอมขึ้นมาเลย ส่วนนี้เป็นกระชายเข้มข้นนะคะ เป็นสารเข้มข้นเลย เนี่ยจนจะได้แล้ว นะถ้าเราจะดูว่าเขาตกทรายไม่ตกทรายเนี่ยถ้าขูดขอบกระทะถ้าไม่ตกทรายเนี่ยคือไม่ตกนะคะเนี่ยขูดแบบนี้มันไม่ตกทรายละ นะมีแต่จะไหม้แค่นั้นเองเนี่ยมาดูกันว่าได้หรือยัง นี่วิธีการดูก็คือเอาหยดใส่น้ำเย็นธรรมดาเนี่ยค่ะน้ำธรรมดาเนี่ย ก็จะเป็นก้อนแบบนี้เลยใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็หาพิมพ์ รู้สึกว่าเขาจะร่อนง่ายแดงใช้พิมพ์ของการทำน้ำแข็งเป็นซิลิโคนนะคะ ที่เขาแถมมากับตู้เย็น หรือพิมพ์ที่ทำน้ำแข็งก้อนเนี่ยก็ใส่ไป นะส่วนนี้ก็จะได้ ก้อนละ1แก้วได้เลยนะคะอย่างเช่นว่าตอนเราจะส่งไปให้ ลูกหรือส่งไปให้ใครก็ส่งเป็นชิ้น ก็ให้เขาเอาออกมาชงแบบชานะคะอันนี้เป็นรูปหัวใจ นี่ออกง่ายนะคะเนี่ย แต่เป็นซิลิโคนออกง่าย พอเสร็จแล้วในส่วนของกระทะมันติดยังเหลือเยอะ นะก็ทำไงดี ก็ลองดูครูแดงก็ลองเอามากวนโดยเอากากกระชายเนี่ยมากวนแต่ว่าตัวน้ำเชื่อมเขามีน้อยนะคะอันนี้ครูแดงไม่ได้บอกสัดส่วนไปเพียงแต่ว่า เอาไปกวนน่ะลักษณะกวนเนี่ยถ้าใครกวนไม่เป็นก็ลองไปดูสูตรที่ครูแดงกวนมะม่วงหาวมะนาวโฮ พวกนั้นนะคะใช้สูตรนั้นได้ โดยที่ใช้กระชายไม่ต้องกรองออกก็ได้นะคะจะเผ็ดนิดๆเหมือนยาลมโบราณนะคะเนี่ยเราก็กวนไปเดี๋ยวใส่น้ำตาลเพิ่ม นะขูดน้ำตาลข้างๆออกมาให้หมด นะบางครั้งเราไม่ไปทำอะไรเราก็จะทิ้งส่วนนี้ลองมาทำดู อย่างน้อยก็ชุ่มคอนะคะหอม เสร็จแล้วใส่น้ำตาลอ้อยลงไปนิดหน่อย อันนี้ลองไปทำดูกันนะคะให้มันเหนียวก็ใช้ได้ ไม่เหนียวก็ใส่แบแซเดี๋ยวครูแดงใส่แบแซไปครึ่งช้อนโต๊ะในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ใส่มะนาวไปด้วยจะได้ครบรสเลยอันนี้ ก็จะได้เป็น กระชายกวนเนี่ยใส่มะนาวไป จะได้เป็นกระชายกวนอีกหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้แบแซครูแดงใส่ไปแล้ว แบแซมะนาวแล้วก็เกลือมีอยู่แล้วในส่วนของ น้ำเชื่อมมันแรกนะคะ ก็รสชาติใช้ได้เลยนะคะ แต่มันอ่อนเพราะว่าส่วน ที่ดีๆเราคั้นออกไปแล้ว ถ้าเกิดใครจะทำขายลองอันนี้ไปลองนะคะ ใช้กระชายจริงๆเลยที่ยังไม่คั้นเนี่ย หรือเอาที่คั้นแล้วบ้าง แล้วก็เอาที่แบบดีๆมาส่วนหนึ่งมาผสมกัน แล้วก็กวนแบบนี้ ปั้นเป็นกระชายสามรสได้นะคะ ไปลองทำดูกัน ใครมาดูคลิปนี้ก็จะเกิด ไอเดียนะคะ ทำค้าขายกัน เนี่ยก็จะได้แล้ว นะต้องกวนให้กลิ้งในกระทะเลยนะคะ ให้เขาไม่ติดเลย เราจะรู้ว่าถ้าคนเคยกวนจะรู้ว่า มันเหนียวใช้ได้แล้วแบบนี้นะคะ ก็ไล่ดูเนี่ยมันจะติดพายแล้วก็ จะกลิ้งได้เลย ดูลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ย ได้แล้ว จวนแล้วค่ะ อย่างนี้ก็ได้สามารถปั้นได้ยิ่งแห้งยิ่งดีนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาแห้งเกิน แต่ต้องใส่น้ำตาลให้ถึง พอเสร็จแล้วเราก็รอให้เย็น แล้วก็เอาส่วนที่เราเทเข้าไว้เนี่ยเขาจะออกง่ายนะคะ ซิลิโคนจะออกง่ายนี่ออกมามันกริบเลย หอมกระชายด้วยนะคะ เพราะว่าเราใช้กระชายเยอะ เราได้ออกมาเนี่ย ทานวันละก้อนก็ใช้ได้อยู่นะคะ นี้เรามาดูในส่วนที่เรากวนเข้าไว้ ปล่อยให้พออุ่นๆ แล้วเราก็ ปั้นก้อน เขาจะปั้นง่ายนะคะ ถ้าใครจะทำเป็นสามรสก็เตรียมพริก เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ คลุกก็เป็นสามรสได้เลย ขายได้เลยนะคะ วันนี้เรามาดูกัน เดี๋ยวคุณแดงจะชงให้ดูว่าลักษณะเขาเป็นยังไง ในแก้วนี่เป็นน้ำร้อนนะคะ พอเราใส่ไปก้อนหนึ่งเนี่ย เขาก็จะเริ่มละลาย กลิ่นกระชายก็จะออกมาเลยนะคะ นี่มะนาวแล้วก็ใส่ไปตามชอบ แต่ว่าถ้าใส่มะนาวเป็นชิ้นๆเนี่ย ก็ดู น่าทานนะคะ แต่ว่าตรงเปลือกเขาจะขม ถ้าใครทานขมได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ จะหอมดี แบบนี้คนแป๊บเดียวเขาก็จะละลายหมดนะคะ มีน้องมาน้องบอกว่า อมไปลูกอมเลยได้เลยค่ะก็จะหอมกระชายอยู่ตรงคอตลอดเลย นี่นะคะนี่กลายเป็นน้ำกระชาย ทานตอนเช้าๆได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปปั่นเราไม่ต้องไปเก็บเลยนะคะ ทำขายกันหรือทำส่งไปให้ลูกหลาน คนที่เรารักนะคะ จบแล้วค่ะติดตามครูแดงหน่อยนะคะยังมีของที่มีประโยชน์และเป็นอาชีพอีกเยอะแยะเลยนะคะ จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ